ไปตอบคำถามจากเนื้อเรื่องกันค่ะ นี่นะคะคำถามจากเนื้อเรื่องมีอยู่แค่ สี่คำถามเท่านั้นไม่เยอะนะคะ โอเคป่ะ พร้อมเริ่มคำถามที่ หนึ่ง ถามว่าฝึกออกเสียงฝึกแปลไปด้วยกันก่อนนะคะ เขาถามว่า What color is Grant's kayak? What color is Grant's kayak? What color color ก็คือสีไปรวมกับคำว่า what เลยแปลว่าสีอะไร แต่เวลาแปลประโยคคำถามนะคะ เราจะนิยมแปลที่ประธานไปก่อน ประธานจะอยู่ด้านหลังตรงนี้ค่ะ Grant's kayak จำได้ไหม apostrophe s มาแล้วนะ Grant's kayak ก็คือเรือของ Grant เรือของ Grant เนี่ย what color สีอะไรอ่าเรือของ Grant สีอะไร เวลาตอบคำถามเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยเราก็ตอบง่ายๆนะคะเขาถามว่าเรือของ Grant สีอะไรเราก็ตอบไปเลยว่าเรือของ Grant สีจุดจุดจุดเราก็จะเอาสิ่งที่เขาถามเนี่ยค่ะ ตรงนี้เนาะมาตอบคำถาม เพราะฉะนั้นเวลาสร้างประโยคเราก็สร้างจากตรงนี้เลยค่ะ ก็เลยจะได้เป็น Grant's kayak เอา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  is เหมือนเขาสลับกันเห็นไหมสลับตำแหน่ง Grant kayak is อ่ะไปดูสิคะครูจำไม่ได้ย้อนกลับไปดู Grant kayak มีสีอะไร ไหนอะหาไม่อ่ะนี่จ้ากูว่าครูลบตรงนี้ก่อนดีไหมสีมันแบบตาลายไปไหม Grant kayak มีสีแดง ไหนอะอ่า red นะคะ ก็เอาไปเขียนเลย Grant's kayak is red ซึ่งแปลว่าเรือของ Grant มีสีแดง ไปต่อ ข้อที่ สอง ค่ะ เขาถามว่า What do Dave and Grant look for when they are kayaking? ไปเวอร์ชันที่เร็วกว่านี้นะคะ What do Dave and Grant look for when they are kayaking? เวลาแปลเราจะแปลประธานก่อน ซึ่งประธานส่วนใหญ่อาจจะอยู่ตำแหน่งที่ สาม นะคะ ณที่นี้ก็คือ Dave and Grant นั่นเองเขาถามว่า Dave and Grant ตามด้วยกริยา look for คือมองหา Dave and Grant มองหาแล้วค่อยไปหา W H question ค่ะ What แปลว่าอะไร รวมออกมาก็จะเป็น Dave และ Grant เนี่ยมองหาอะไร when เมื่อพวกเขาพายเรือคายักค่ะ Dave กับ Grant เนี่ยเขามองหาอะไรคะ เราก็ตอบคำถามเลย ให้ใครมาแล้วก็ทวนกลับไปเลย Dave and Grant ก็ตอบตรงตัว ถามอะไรตอบไปอย่างนั้น Dave and Grant มองหาอะไร Dave and Grant มองหาก็คือ look for อุ้ยเยอะเลยเนาะจำได้ไหมว่าเขาหาอะไรบ้าง นี่เลยค่ะ มองหาปลา มองหาเต่า มองหา muskrats ค่ะปลาเขียนกันค่ะ มองหาปลา มองหาเต่าคือ turtles T U R T L E S and muskrat M U S K A R T หนูนานะคะสามตัวแล้วกันเนาะ ไปต่อข้อที่ สาม ค่ะ เขาถามว่า when เอาเวอร์ชันช้าๆก่อน When do they have the most fun? เวอร์ชันเร็ว When do they have the most fun? แปลว่าตำแหน่งที่ สาม ค่ะประธานของเรา หนึ่ง สอง สาม they คือพวกเขาเนาะ have ก็คือมี พวกเขามีความสนุก most เจอไปแล้วที่สุด พวกเขาเนี่ยมีความสนุกที่สุด when ค่ะ ใครรู้บ้าง when แปลว่าอะไร เมื่อไหร่ค่ะ พวกเขาเนี่ยสนุกที่สุดเมื่อไหร่ตอนไหน ถามว่าพวกเขาสนุกที่สุดเมื่อไหร่เราก็ตอบไปเลยว่า พวกเขาสนุกที่สุด พวกเขาสนุกที่สุดก็จะเป็น they มีความสนุกที่สุด have the Most fun แล้วไปตามหาคำตอบกันค่ะ ว่าเขามีความสนุกที่สุดตอนไหน นี่เลยค่ะ เจอคำตอบไหมครูลบออกแล้วกันจะได้เห็นชัดๆหน่อย ตอนที่พวกเขาทำการแข่งขันกันนั่นเองค่ะ อยู่ตรงนี้เลย แล้วก็ copy ตรงนี้ไปใส่ได้เลยนะคะ They have the most fun when they race each other ซึ่ง race ก็คือการแข่งขันนั่นเองนะคะ เมื่อเขาแข่งกันเนาะ ต่อไปข้อสุดท้ายใครแปลได้บ้าง ลองแปลดูก่อนเอาลองอ่านก่อนแล้วกัน ไปอ่านด้วยกันนะคะ เวอร์ชันช้าๆ What do Dave and Grant do after lunch? เวอร์ชันที่เร็วขึ้นค่ะ What do Dave and Grant do after lunch? แปลว่าอะไร ตำแหน่งที่ สาม นับ หนึ่ง สอง สาม มี and เชื่อมมาด้วยกันนะคะ Dave และ Grant ตามด้วย do ที่แปลว่าทำ Dave และ Grant ทำ ตรงวันที่ สอง ไม่นิยมแปลนะคะ What คืออะไร Dave และ Grant ทำอะไร after คือหลังจาก lunch คืออาหารกลางวัน Dave และ Grant ทำอะไรหลังจากอาหารกลางวัน ถาม Dave และ Grant ทำอะไรก็ตอบไปเลยว่า Dave และ Grant จำได้ไหมคะว่าเขาทำอะไรกัน อ่ะย้อนไปดูค่ะ หลังจากอาหารกลางวันเขาไปทำอะไรต่อนะ อาหารกลางวันเมื่อกี้พูดถึงย่อหน้าอยู่ตรงย่อหน้าที่ สาม นะคะ กินอาหารกลางวันเสร็จนี่ค่ะ ลบดีกว่า เขาจะทำการพายเรือพายเรือเล่นอีกรอบหนึ่ง ใช้คำว่า paddle around the lake some more นั่นเอง ก็คือออกไปพายเรือเล่นให้ให้มากขึ้น Dave and Grant ทำอะไรนะ paddle paddle พายเรือไป paddle around the lake some more มากขึ้นกว่าเดิมค่ะ ต่อ ถ้าบ้านเราก็เรียกว่าต่อพายเรือต่อนั่นเองนะคะ โอเค จบคำถามจากเนื้อเรื่องแล้วค่ะ ต่อไปหัวข้อคือ talk ลิ้นพัน talk about yourself talk about yourself ก็คือให้พูดเกี่ยวกับตัวของคุณบ้างแหละทีนี้คำถามสังเกตได้เขามักจะใช้คำว่า you ค่ะ มันเป็นคอนเซปต์ที่ว่าถาม you ให้ตอบ I นั่นเองก็คือถ้าถามคุณต้องตอบเป็นฉันนะคะ ถ้าเห็น you เมื่อไหร่แสดงว่าเขากำลังถามเรื่องราวที่เกี่ยวกับเรานะคะ ตัวอย่างคำถามที่ให้มาก็คือ Have you ever kayaked? เอาแบบ วันนี้ลิ้นละลิ้นรัวมากนะคะ คุณเอาใหม่นะ เอาแบบเวอร์ชันช้าๆก่อนค่ะ Have you ever kayaked? Have you ever kayaked? เวอร์ชันเร็วขึ้น Have you ever kayaked? ถามว่าโอ้อันนี้เป็นตำแหน่งที่สอง คุณ ever เคย คายาก็คือพายเรือคายาค่ะ ข้อนี้เขาไม่ได้ขึ้นต้นด้วย what where when how why หรือเราเรียกว่า W H question มันไม่มี W H question มาค่ะ เพราะฉะนั้นมันจะเป็นการถามลักษณะของใช่หรือไม่ ข้อนี้เราเป็นการถามว่าคุณเนี่ยเคยคายักไหม เคยพายเรือคายักไหม ถ้าใช่เราจะตอบว่า yes ถาม you ตอบ I ถ้าเขาขึ้นต้นคำถามด้วย have เวลาตอบกลับเราก็จะตอบว่า have เหมือนกันนะคะ ก็จะเป็น yes I have แต่ถ้าเราบอกว่าไม่เคยเลยในชีวิตนี้ยังไม่เคยพายเรือคายักเลย ก็จะเป็น no ถาม you ตอบ I no I have not หรือถ้ารูปย่อเขาจะเรียกเป็น haven't No, I haven't นะคะ ต่อไปข้อที่ สอง ถามว่า Would you like to kayak? Would you like to kayak? เอาแบบเร็วๆ Would you like to kayak? Would like รวมกันแล้วจะแปลว่าต้องการ like เฉยๆนะคะ อาจจะแปลว่าชอบ like เฉยๆนะแปลว่าชอบ แต่ถ้าเราเจอคำว่า would กับ like มาด้วยกันนะคะ ไม่ได้แปลว่าชอบนะ แปลว่าต้องการ คุณ เพราะฉะนั้นเราก็จะแปลได้ว่าคุณต้องการที่จะคายักไหม เห็นปะถ้ามันไม่ได้ขึ้นต้นด้วย what, where, when, how, why หรือ W H question มันจะเป็นการถามว่าใช่หรือไม่ ข้อนี้ก็เลยถามว่าคุณน่ะอยากจะไปคายักไหม ถ้าใช่ก็ตอบว่า yes ถาม you ตอบ I yes I ถามด้วยตัวไหนตอบด้วยตัวนั้นหน้าที่นี้ถามด้วย would ก็เลยตอบด้วย would ก็เป็น yes I would แต่ถ้าไม่อยากคายักหรอก เราจะตอบว่าอะไร No I wouldn't หรือ would not นั่นเองนะคะ No I would not รูปย่อของ would not ก็จะเป็น wouldn't โอ้ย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 หาย No I wouldn't ต่อไปค่ะคำถามนี้ยาวนิดนึงนะคะ เอาแบบเวอร์ชันช้าๆ อ่านคำถามก่อนเนาะ What do you usually like to do with your best friends? เร็วขึ้นมานิดหนึ่ง What do you usually like to do with your best friends? มี what มาแล้ว เพราะฉะนั้นประธานเราจะอยู่ตำแหน่งที่ สาม นะคะ ก็อยู่ที่ you ก็คือคุณ usually ก็คือมักจะคุณเนี่ย มักจะชอบทำ what อะไร คุณมักจะชอบทำอะไร with แปลว่ากับ กับ best friend ก็คือเพื่อนที่ทำไม เพื่อนที่ดีที่สุดหรือนะที่นี้ก็คือเพื่อนสนิท คุณเนี่ยมักจะชอบทำอะไรกับเพื่อนสนิทของคุณ แล้วแต่เนอะอ่ะถ้าเป็นครูนะคะ ครูก็จะตอบไปเลยว่า กิน ครูกับเพื่อนสนิทครูชอบกินค่ะ เพราะฉะนั้นครูก็จะตอบไปว่าถาม you ตอบ I เนาะ ฉันชอบ ชอบก็คือ like เอา k มาทำไม รอก่อน like ชอบ ฉันชอบที่จะ to ชอบที่จะ eat with my best friend เพื่อนของฉัน กินกับเพื่อนของฉันค่ะ ง่ายๆเลยปะถ้าใครบอกชอบเล่น เล่นภาษาอังกฤษคืออะไร play ก็ใส่ play ไป I like to play ชอบดูหนังกับเพื่อนก็จะเป็น I like to watch movies ชอบคุยกับเพื่อนก็จะเป็น I like to talk with my friends ชอบทำอะไรได้ชอบทำกับข้าวกับเพื่อน I like to cook with my friends. I like to sing with my friends sing ร้องเพลง I like to dance with my friends. I like to play basketball with my friends ชอบเล่นบาสเกตบอลกับเพื่อนนะคะแล้วแต่เนาะคำถามต่อไปเลยดีกว่า ขอเวอร์ชันแบบช้าๆก่อนนะคะ How often do you meet with your friends? How often do you meet with your friends? How often เหมือนเราเคยเจอไปแล้วเลยครูไม่แน่ใจ How often เป็นหนึ่งใน W H question นะคะ เพราะฉะนั้น how often มาด้วยกัน ตัวที่ สาม ของเราจะอยู่ที่คำว่า you ประธานนั่นเอง คุณ meet แปลว่าพบ คุณพบกับเพื่อนของคุณ how often บ่อยแค่ไหน คุณเจอกับเพื่อนของคุณหรือคุณพบกับเพื่อนของคุณเนี่ยบ่อยแค่ไหนโหของครูตุ๊กนี่นานๆทีเลยค่ะ นานๆทีภาษาอังกฤษจะเป็นคำว่า rarely rarely แบบแบบแบบ rarely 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 โอ้คำนี้ยาก เพราะว่ามันมีตัว r เลยยากนิดนึงนะคะ rarely ค่ะ rarely แปลว่าแทบจะไม่ แทบจะไม่เจอเลยค่ะ ครูก็จะใส่ไปเลยว่า I rarely meet my friend. Rarely meet with my friends.
ใครเจอบ้างเป็นบางครั้งจะใช้คำว่า sometimes ก็จะเป็น I sometimes meet my friends ใครเจอบ่อยๆ I always meet my friends เจอแบบเสมอๆเลย I U S U A L L Y I usually meet with my my friends เอ่อ มีอะไรได้อีกอะทุกวันเลยค่ะ ถ้าเป็นทุกวันเรามักจะนิยมวางข้างหลังหรือข้างหน้า ทุกวันภาษาอังกฤษคือคำว่า every day I meet with my friend every day ฉันเจอกับเพื่อนทุกๆวันเลย โอเคนะคะ นี่คือวิธีการตอบคำถามแบบ how often นะคะ แปลว่าบ่อยแค่ไหน rarely sometimes always usually หรือ every day every night every night จะแปลว่าทุกคืน every month ทุกเดือน every year ทุกปีได้นะคะ เพราะว่าคำว่า every จะแปลว่าทุกๆนะคะ โอเค และนี่ก็คือวิธีการแปลคำถามและเขียนตอบคำถามนะคะ อันนี้เป็นการเขียนตอบแบบรูปประโยคเต็มก็คือการสร้างประโยคให้สมบูรณ์นั่นเองนะคะ จบภารกิจของเราสำหรับวันนี้แล้วนะ